สวัสดีครับ ผมนายวรวัฒน์กันหุ่น ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมครับ วันนี้จะมานำเสนอ Best Practice เรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ในรูปแบบ ซิปป้าโมเดลครับ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม โดยใช้รูปแบบซิปป้าโมเดล หลักการจัดการเรียนการสอน เป็นหลักที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ซิปป้าโมเดล มีจุดเน้นที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมทั้งร่างกาย สติปัญญา สังคม และอารมณ์ มีองค์ประกอบที่สำคัญ ห้า ประการได้แก่ C I P P A จากการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า มีนักเรียนที่มีผลการเรียนในระดับ สาม ขึ้นไป มีร้อยละที่สูงขึ้น แต่นักเรียนมีทักษะในการคำนวณที่ยังไม่ดีพอ จึงมีการพูดคุยกับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ว่าจะดำเนินการพัฒนาการเรียนการสอน หาแนวทางแก้ไขให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ และคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ร่วมกันจัดทำขึ้น โดยอ้างอิงจากสถาบันส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท และคู่มือครูในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นม สาม เล่มที่หนึ่ง โดยออกแบบให้เข้ากับซิปป้าโมเดล ง่ายต่อการเรียนรู้ นักเรียนเป็นสำคัญ เข้าใจในสาระการเรียนรู้ สามารถสรุปความรู้ความเข้าใจได้ กิจกรรมสนุกและเรียนรู้ได้ดี ครูได้นำวงจร พี ดี ซี เอ มาใช้ในการดำเนินการ ขั้นตอนการวางแผน วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นม สาม ขั้นตอนการปฏิบัติ ครูมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning มีการทบทวนเนื้อหาการเรียนที่ผ่านมาในคาบเรียนที่แล้ว เข้าสู่บทเรียนได้ตรงประเด็น ตรงสาระการเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอนในรูปแบบกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติตามใบงานที่กำหนด ด้วยกิจกรรมที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เช่น Plus Code เป็นต้น มีการนำเสนอ มีการรวบรวม คำอภิปรายต่างๆของกลุ่มต่างๆ ให้นักเรียนและครูร่วมกันประเมินความถูกต้อง ครูผู้สอนตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบ จากการอภิปรายร่วมกันของนักเรียน และใช้สื่อเทคโนโลยีมาตรวจสอบคำตอบได้ว่าคำตอบนั้นคือสถานที่ใด ขั้นตอนการดำเนินงานให้เหมาะสม ครูผู้สอนตรวจสอบขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ว่าตรงตามที่วางแผนหรือไม่ และนำมาสะท้อนคิดผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ในชั้นนิเทศการสอนจากผู้เชี่ยวชาญครับ ผลการเรียนรู้ที่เกิดกับผู้เรียน สถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้แบบกัลยาณมิตร มีขั้นตอนที่เรียบง่าย ทั้งรายบุคคลและรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ ซึ่งนำผลการนิเทศนั้นไปพัฒนา ปรับปรุง และสร้างรูปแบบการ พี แอล ซี ของสถานศึกษา ร่วมกับการพัฒนานวัตกรรมการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนทุกกลุ่มสาระ สอง นำรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มาวิเคราะห์หาสาเหตุ แนวทางการพัฒนาผลสัมฤทธิ์และกำหนดค่าเป้าหมายในแต่ละปีได้อย่างต่อเนื่อง สาม นักเรียนมีทักษะการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย รู้จัก Plus Code ในการบอกตำแหน่งแทนการใช้เลขบอกตำแหน่งที่ค่อนข้างยาวและยาก มีความรู้ในศาสตร์สากล มีความรู้ตามตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้ มีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้นตามวัตถุประสงค์ รางวัลและผลงานที่เกิดจากการเรียนการสอน และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง ประกวดโครงงานการสร้างทฤษฎี และคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานที่เกิดต่อครู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นครูแกนนำการจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับคุณภาพดีมาก ด้านการจัดการเรียนรู้ ในโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครูแกนนำชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และการดำเนินการ พี แอล ซี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะนำ Best Practice ไปปรับใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียนท่าน สามารถติดต่อผ่านทาง ไลน์ แอด ท็อปนวมินทร์หรือผ่านทางโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมได้นะครับ ผมยินดีรับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากทุกท่าน ขอขอบคุณครับ